ครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับการเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง ครับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการหานักเตะแบ็คขวานะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมจะหานักเตะแบ็คขวาสไตล์ไหนแล้วก็นักเตะคนไหนเข้ามาในทีมนะครับ แล้วก่อนรับชมคลิปครับเหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องสองช่องทางหลักเหมือนเดิมนะครับทั้งเพจ Facebook อ้นเกมนะครับที่คอยสตรีมเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสอง เป็นหลักนะครับแล้วก็ YouTube นะครับ CKJS Channel นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตำแหน่งแบ็คขวาที่ผมจะหานี่ จะได้ใครมาบ้างนะครับตอนแรกผมก็เล็งนักเตะอย่างอาโนไว้นะเดี๋ยวไปดูกันครับเพราะว่าแบ็คขวาของผมตอนนี้เป็นทางด้านเปโดนะครับเป็นตัวหลักนะ ค่าพลังก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบเอ็ดนะครับอายุก็ยี่สิบกว่าๆแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่อยู่ในช่วง พีค ของอาชีพการค้าแข้งแล้วนะครับก็คือเป็นลูกศรสีเหลืองนะครับไม่สามารถพาได้ต่อแล้วนะครับนี่ตันแล้วนะ ส่วนตัวสำรองคอ support ก็จะเป็นนิโคลัสมิเคลสันนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการ หาตัว เยาวชนในตลาดซื้อขายมาแทนเนาะหรือว่าไปดูในตลาดซื้อขายว่ามีแบ็คขวาคนไหนที่สัญญาใกล้หมดหรือเปล่านะครับเอามาแทนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ นี่ครับเป็นทางด้านนิโคลัสมิเคลสันนะครับ เป็นลูกครึ่งนะครับ ไทยอ่านอร์เวย์นะครับตัวนี้เนาะปัจจุบันนี้ยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ ค่าพลังก็ห้าสิบเจ็ดนะครับไม่ไปไกลกว่านี้แล้วเนาะ เราไปดูกันนะครับ ผมขออนุญาตปิดปุ่มกดก่อนเนาะโอเค ก็ตอนนี้เมนูต่างๆเวลาเข้าก็อาจจะช้านิดนึงนะครับรวมถึงเมนูเวลาเราเข้าไปดูข้อมูลนักเตะก็จะช้านิดนึงนะครับอย่างเช่นผมเข้ามาที่เมนู transfer ตลาดซื้อขายเนี่ยประมาณสักยี่สิบวินะกว่าจะมานะครับส่วนนักเตะ เวลาผมเข้าข้อมูลนักเตะก็เวลาประมาณสักสิบวิขึ้นนะกว่าจะมานะครับ เราเข้าไปดูแล้วว่าตลาดซื้อขายครับประจำฤดูกาลสองพันยี่สิบเจ็ดเนี่ยช่วงปลายปลายปีเนี่ยจะมีนักเตะคนไหนบ้างนะครับช่วงปลายฤดูกาลแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาหานักเตะที่เป็นตำแหน่งแบ็คขวานะครับในคลิปนี้นะครับ แบ็คขวาเสร็จแล้วก็ หัวข้อแรกก็จะมาเลือกนักเตะที่สัญญาเหลือสักน้อยๆหน่อยนะครับเพื่อจะดูซิว่านักเตะดังๆที่สัญญาเหลือน้อยเนี่ยมีใครบ้างนะครับ ก็ต้องดูว่านักเตะ ที่สัญญาเหลือน้อยส่วนมากก็จะเป็นนักเตะที่มีในเกมนะที่ดังๆนะครับอ่ะอันนี้เอาชัก ประมาณสิบแปดเดือนแล้วกันนะครับที่จะหาเนาะสิบแปดเดือนลงไปนะครับที่สัญญาเหลือน้อยนะครับ ก็ไปหานักเตะที่ค่าพลังเยอะสุดเรียงลงมาหาน้อยนะครับก็จะเจอทางด้านเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ค่าพลังเก้าสิบสองนะครับยี่สิบแปดปีค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านนะครับ ก็จะบอกกันว่าตอนแรกผมอัดคลิปแล้วก็บันทึกเสียงไปด้วยนะครับ แต่ว่าเผอิญเสียงที่บันทึกสดตอนอัดคลิปนะฮะมันมีเสียงแอร์รบกวนนะครับผมก็เลย ตัดเสียงที่อยู่ในคลิปออกนะฮะแล้วก็มาใส่เสียงพากย์ใหม่นะครับบางทีถ้าพากย์ไปแล้ว เสียงมันไม่ตรงกับรูปตอนไหนก็ขออภัยนะหรือว่าช่วงไหนที่ไม่ได้พากย์ก็ขออภัยนะครับ ก็ปัจจุบันอาโนก็เก้าสิบสองนะครับแบ็คขวานะครับนี่นะฮะอยู่ในช่วง peak แล้วนะครับแล้วก็เคมีไม่เหมาะสมกับแมนซิตี้นะครับ ค่าตัวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านแบ็คขวายี่สิบแปดปีค่าเหนื่อยนี่ห้าแสนนะครับสัญญาเหลือสิบหกเดือนนะครับกับลิเวอร์พูลนะฮะ ก็ถือว่าเป็นค่าพลังสูงสุดของนักเตะแล้วนะครับ ก็พอผมจะเข้าไปกดดูใช่ไหมครับ แปลหน้าจอเนาะเขาก็บอกว่าอาโนเนี่ย มีเคมีที่มันผสมกับเรานะครับบวกค่าตัวของนักเตะเนี่ยถ้าจะย้ายมาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านถึง สองร้อย เอ็ม นะครับประมาณนี้เนาะผมก็เลยคิดว่าไม่ซื้อดีกว่านะครับถึงแม้เงินจะมีเยอะแต่ว่าไม่เอานะครับนี่ครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านถึง สองร้อย เอ็ม นะครับ เดี๋ยวจะไปหานักเตะตัวฟรีที่เป็นเยาวชนดีกว่านะที่เป็นแบ็คขวานะครับ มาทดแทนทางด้านเปโดเนาะเพราะว่าถ้าซื้ออาโนไปแล้วผมว่า ถามว่าความเก่งอะเก่งแน่นอนครับแต่ว่า เนื่องด้วยเคมีที่ไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงพีคแล้วเนาะลองเงินที่เรามีไปพัฒนาทางด้านเยาวชนซะดีกว่านะครับดันขึ้นมาเนาะ ส่วนเวลาซ้อมทีมเนี่ยเวลาเราปรับซ้อมยังไงเนี่ยถ้านักเตะคนไหนขึ้นลูกศรสีเหลืองแล้วอ่ะหรือว่าสีแดงอ่ะ ปรับยังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันล็อกไว้ให้แล้วนะว่านักเตะคนนี้ค่าพลังแฝงถึงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับบางคนอายุยังไม่ถึง ไม่มากก็ค่าพลังก็ตันแล้วนะครับ ตัวอื่นก็มีนะกิมิเนสมิลิตาโคเซอร์มันแล้วก็เบนไวท์นะครับ แบ็คขวาที่สัญญาเลยน้อยเนาะ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ โอเคเดี๋ยวรอบนี้เราไปหาแบ็คขวาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า จะไปลงสถานะที่เป็นนักเตะ free agent นะครับ หรือว่านักเตะที่ไม่มีต้นสังกัดนะครับ แล้วก็กด search หากันเลยครับ ได้มาแล้วนะฮะก็ผมจะกดเรียงจากมูลค่ามากไปหาน้อยนะครับ โอเค ก็ เก่งสุดจะเป็นห้าสิบหกนะครับโมลอนนะฮะสิบเจ็ดปีค่าตัวยี่สิบล้านนะครับ ก็สังเกตได้ง่ายครับคนไหนที่เรตติ้งเยอะๆค่าตัวสูงๆนะเขาแสดงว่าพลังแฝงสูงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปส่องกันนะว่าค่าพลังนักเตะคนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับเข้ามาแล้วนะฮะ โจเซ่อังเกลโมลอนนะครับหรือโมลอนนะฮะอ่านผิดขออภัยเป็น ดี ซี นะ star stopper ค่าตัวยี่สิบล้านอายุเจ็ดปีนะครับเท้าขวานะครับ นี่นะครับสถานะนักเตะนะ free agent นะครับเรตติ้งห้าสิบหกนะครับค่าพลัง นี่ค่าพลังด้านในนะเทคนิคร่างกายแล้วก็ defense อารมณ์พวกนี้นะครับ ก็ส่ง scout ไปดูเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นนักเตะที่ค่าพลังแฝงอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบสาม นะครับ เป็นนักเตะที่ยังสามารถพัฒนาได้อยู่เนาะ แล้วก็มีเคมีที่ perfect กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่ว่าตรงพลังแฝงเนี่ยนักเตะแต่ละคนก็จะไปจุดนั้นถึงไม่เท่ากันนะ บางคนนี่ก็อายุน้อยนะครับ แต่ว่าก็ตันก็มีนะ ค่าพลังไปไม่ถึง บางคนอายุเยอะอยู่ก็ยังสามารถพัฒนาได้อยู่นะครับ คือขึ้นอยู่กับตัวเกมที่เขากำหนดมาให้นะ บางทีตอนก่อนซื้อมาเนี่ย โอ้โห ค่าพลังสีขาวนะครับ ไปถึงหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนอยู่กับเราเนี่ย ซื้อมาค่าพลังไปถึงนะ แต่พอเล่นไปเล่นมากลายเป็นอายุยังไม่เยอะนะครับ แต่ว่าค่าพลังแฝงนี่ตันแล้วนะครับ ไม่สามารถพัฒนาได้ต่อนะ ต่อให้เราจะปรับเปลี่ยนการซ้อมยังไงก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ส่วนมากจะมีผลกับนักเตะเยาวชนสไตล์แบบนี้มากกว่านะ แต่ถ้าเกิดเป็นนักเตะภายในเกมที่มีดั้งเดิมอยู่แล้วเนี่ย ค่าพลังส่วนมากจะไม่ขึ้นเยอะเท่ากับเด็กเยาวชนในตลาดซื้อขายที่เป็นพวกนี้นะครับ พวกนี้ค่าพลังจะขึ้นไวนะเวลาเราฝึกซ้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามนะฮะ เดี๋ยวไปดูครับว่าค่าตัวของนักเตะนะครับ ตอนดึงเข้ามาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวกดต่อสัญญากันเลยครับ ก็ขอค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อสัปดาห์นะครับ สถานะเป็น backup player ค่าธรรมเนียมในการเซ็นสัญญา สี่ ปีอยู่ที่ หก ล้านนะครับ สถานะเป็น backup เนาะ ก็เอาไป support เท่ากับเปโดผมก็กลับไปเป็น ห้า ปีนะครับ แล้วก็ให้ไปเขาขอมา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ผมจะให้ไปสักประมาณ สามหมื่นแปดพัน ไปเลยนะครับ เพิ่มไปอีก ห้าร้อย นะฮะ <laughs> โอเค ต่อสัญญาไปเลยครับ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูอีกทีนะว่าดึงเข้ามาแล้วจะค่าตัวตกหรือเปล่านะครับ โอเค แต่น่าจะยังไม่ทันในตอนนี้นะ เดี๋ยวต้องติดแข่งก่อนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่าตอนที่นักเตะมาแล้ว อ่า เราดึงเข้าไปในทีมชุดใหญ่ยังไงนะครับ โอเคครับ นักเตะก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าเป็นนักเตะฟรีเอเย่นก็ย้ายมาได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องรอตลาดเปิดนะ เรากดทางด้านย้ายนักเตะนะครับ ขึ้นไปชุดใหญ่นะครับ หรือสำรองก็ได้ หรือว่าเซตเบอร์เสื้อก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ที่ผมจะย้ายนักเตะคนนี้ไปสู่ทางด้านทีมชุดใหญ่นะครับ จะเอาไปแทนทางด้านนิโคลัสมิเคลสันนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ move to first team นะครับ ก็คือย้ายนักเตะคนนี้เนาะ กดเข้ามาแล้วมันก็จะให้เราหานักเตะที่เราต้องการเลือกออกนะครับ เป็นนิโคลัสมิเคลสันนะ เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นนักเตะที่เราต้องการเลือกออกนะไปเป็นนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงอ่ะ เราต้องเอาตัวนั้นออกมาทีมสำรองหรือว่าก่อนถึงจะย้ายได้นะครับ โอเค นี่เราก็ย้ายมาเรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะฮะ ก็เตรียมไว้ support ให้กับทางด้านเปโดนะครับ ที่อายุก็ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ค่าพลัง แปดสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับได้มาแล้วก็ค่าตัวตอนแรกเข้ามานี่ ยี่สิบ ล้านนะแต่พอมาอยู่ทีมเราค่าตัวตกลงมา สิบสี่ ล้าน แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะเดี๋ยวยังไงค่าตัวก็จะขึ้นมาเท่าเดิมแล้วก็จะมากขึ้นเรื่อยๆขึ้นอยู่กับการซ้อมค่าพลังแล้วก็ลงสนามบ่อยๆนะครับ อันนี้เคมีต่างๆยังไม่สูงนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ training แล้วก็ยังไม่ได้ลงเกมแท็กติกนะครับ แต่ผมจะใช้ทางด้าน boost นะครับ ตัวพยาบาลขึ้นเป็นร้อยนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยฮะไม่ต้องรอ training ไม่ต้องรอลงเกมนะครับ ขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับ อันนี้ใครมีพยาบาลเหลือก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้นะครับ เวลาซื้อนักเตะใหม่ๆก็ลองใช้ดูเนาะ นี่นะครับ จะเตรียมไว้แทนทางด้านเปโดนะครับ นี่ก็คือแผนผังการเล่นของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของผมนะ สี่ สาม สาม นะครับ นี่นะครับ ค่าพลังนักเตะนะฮะ ก็เป็นนักเตะอนาคตไกลครับตัวนี้นะแน่นอนนะครับ ค่าเหนื่อยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทีมเล็กถือว่าเยอะนะนี่ครับ พลังแฝง แปดสิบหก เก้าสิบสอง นะครับ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะ เทคนิคร่างกายแล้วก็ ด้านอารมณ์ความรู้สึกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะฮะ ก็จะมีนักเตะสไตล์นี้อยู่ในทีมผมประมาณ ห้า คนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ ก็จะมีคนที่ผมดึงมาก่อนแล้วนะครับ ก็มีนะฮะ นี่นะครับ อ่า จะมีทางด้าน สาม คนนี้นะครับ โมลอน โมฮัมเหม็ด แล้วก็สคาแซม เอ่อ โมฮัมเหม็ดนี่เป็นนักเตะคนแรกเลยนะที่ผมดึงเข้ามานะครับ ค่าพลังก็เลยเยอะกว่าเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าลงสนามบ่อยด้วยนะทำผลงานได้ดีนะครับ ที่เหลือก็จะลองมาเป็นสคาแซม แล้วก็ โมลอนที่เพิ่งดึงมานะครับ แล้วก็ทีมสำรองก็มีอยู่นะครับ อันนี้คือโมลอนนะฮะ ทีมสำรองก็มีอยู่อีกสองคนนะครับ เป็นกองกลางนะ ชาวเยอรมันกับบราซิลนะครับ ที่ผมดึงมานะ แต่ยังไม่ค่อยจะลงเกมเท่าไหร่นะ ค่าพลังอะไรไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ สิบเจ็ด ปี สองคนเลยนะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะฮะ เรตติ้ง แล้วก็พลังแฝงอยู่ที่ แปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบสาม ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นทางด้านฟลิกนะครับ ชาวเยอรมันนะฮะ กองกลางนะครับ อีกคนนึงก็จะเป็นกองกลางชาวบราซิลนะครับ แมนชัวนะ อ่านผิดขออภัยนะครับ ก็ดึงไว้ support นะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวฤดูกาลหน้าจะให้ลงมากขึ้นเนาะ ค่าพลังจะได้ขึ้นไวๆนะ แต่ว่าจะทยอยทยอยปล่อยลงนะครับ ถ้าลงเกมตลอดเวลาอาจจะทีมให้ อาจจะทำให้ทีมแบบฟอร์มไม่ค่อยดีนะ เพราะค่าพลังไม่สูงพอนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เล่นได้สองเท้านะครับ ทางด้านกองกลางชาวบราซิลคนนี้นะครับ นี่ก็คือพวกเยาวชนที่ผมซื้อมานะ เอาไว้ปั้นในฤดูกาลหน้านะครับ ปัจจุบันผมก็ใช้แผนการเล่นแบบนี้อยู่นะครับ นี่นะเดี๋ยวลองเอามาใส่ดูนะนี่เล่นได้นะตำแหน่งแบ็คขวานะครับ แต่ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นสไตล์ stopper แต่เราก็ใช้แบ็คขวาได้นะไม่เป็นไรนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนช่องผมก็อย่าลืมครับเวลามีโฆษณามาก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณาเนาะฝากดูโฆษณาด้วยแล้วกันนะครับเพราะมันการช่วยสนับสนุนผมอีกทางหนึ่งใน YouTube นะครับเพื่อสร้างรายได้นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็อยากผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรผมจะทยอยทำให้นะฮะก็ผมกำลังทยอยทำคลิปเกี่ยวกับไฮไลท์การแข่งขันอยู่นะครับเดี๋ยวลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูคะแนนนะฮะพรีเมียร์ลีกนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ